ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาทำขนมไข่นกกระทานะคะ วันนี้เราก็กำลัง นึ่งมันเทศอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังปอกมันเทศอยู่นะคะ
ขั้นต่อไปค่ะ เรากำลังจะเอามันเทศต้ม 500 กรัมมาชั่งค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเท แป้งมันสำปะหลังนะคะ
ต่อไปจะเทนะคะ แป้งมันสำปะหลัง200 กรัมค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเท แป้งสาลี50 กรัมค่ะ
ใส่น้ำตาลทราย 140 กรัมค่ะ
ตอนนี้เราจะบดมันเทศนั้นนะคะ
น้ำด้วย ค่ะเรากำลังจะบดน้ำนะคะ
เทแป้งมันสำปะหลังเลยลงไปในชามผสมนะคะเบาๆค่ะ
เทไปเลย แป้งสาลีนะคะ
นี่ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ผงฟูค่ะ
1 ช้อนชานะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะใส่เกลือ ป่นนะคะ
ตอนนี้เรากำลังคนส่วนผสมอยู่ค่ะ น้องพิมฝ้ายกำลังคนอยู่ค่ะ เพื่อจะใส่ มันเทศที่บดไว้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย
น้องพี่ฝ้าย แหวกตรงกลางนิดนึงค่ะ ใส่มันเทศนะคะ ลงไปตรงกลางเลย พอเริ่มจะเป็นก้อนนะคะเราจะใส่น้ำกะทิลงไปอีก100 กรัมนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นวดจนเป็นแบบนี้แล้วนะคะเทน้ำกะทินะคะ
พี่มันใหม่กำลังนวดอยู่นะคะ
10 นาทีค่ะมาเจอกันใหม่ค่ะ
ตอนนี้ ค่ะ
ตอนนี้กำลังปั้นช่วยกันปั้นค่ะ มีคุณยายมาช่วยปั้นค่ะ
ค่ะเริ่มได้หลายลูกแล้วนะคะหน่อยคุณยายนี่เป็นเซียนปั้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาแป้งขนาดประมาณ1ช้อนชาเนี่ยค่ะ มาปั้นให้เป็นวงกลมนะคะ อันนี้
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะสีเริ่มสวยหอมแล้วนะคะ
งานไข่นกกระทาบาย Monmai and Phimfai เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้หน้าตาน่ากิน
งั้นเราบ๊ายบายกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
บ๊ายบาย